สวัสดีครับ พบกับรายการรวยสวนกระแสเช่นเคยวันพุธสองทุ่มตรงนะครับ วันนี้โอกาสดีมากๆเลยจะพบกับแม่ทีมใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ของบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ที่ท่านตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังฮอตเลยสร้างทีมงานเติบโตอย่างมากเลย แล้วก็ที่สำคัญล่าสุดพิชิตโปรโมชั่นรถยนต์นะครับแต่ต้องไปถามท่านว่าเทคนิควิธีการอย่างไรที่สามารถที่จะพิชิตโปรโมชั่นรถยนต์ไปได้นะครับ วันนี้กว่าจะได้คิวกับท่านนี่ยากมาก แต่ก็ไม่ยากสำหรับรายการรวยสวนกระแสครับ วันนี้ผมได้รับคิวจากท่านมานะครับ สองทุ่มนี้ก็ขอเชิญท่านพบกับคุณมีชัยคุณเดือนเพ็ญพุ่มเกาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
โอ้โห เห็นหน้าทั้งสองท่านแล้วอิ่มเอิบใจมากนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ คุณพี่ครับ
ที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะ
อยู่ อยู่อุดรธานีนะครับ เป็นไงบ้างครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับ ที่นั่นเป็นห่วงกัน
โอ้ตอนนี้ก็ทุ่งหย่อมหญ้านะคะอาจารย์
ครับ
ก็จะเจอสถานการณ์โควิดกันเยอะนะคะโดยเฉพาะที่อุดรเนี่ยก็จะมี ที่เป็นคลัสเตอร์นะคะเริ่มเข้ามาเยอะอยู่
อืม ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ พี่ทั้งสองคนเนาะ
ค่ะ
มีแมสมีอะไรเจลแอลกอฮอล์
ค่ะเช่นกันค่ะอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็สอบถามหน่อยว่าเดิมทีสองท่านนี้เนี่ย เอ่อ อาชีพเดิมเนี่ยทำอะไรกันมาก่อนนะครับ ก่อนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายนะครับ
ปัจจุบันนี้นะครับผมก็รับราชการครับทำงานอยู่ที่อบตเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับในตำแหน่งของผู้อำนวยการกองคลังครับ
ครับผม ครับผม แล้วก็พี่เดือนเพ็ญล่ะครับ
ค่ะสำหรับดิฉันก็เป็นมนุษย์เครือข่ายค่ะ
ครับ อ่าทำเครือข่าย
ก็คือทำอาชีพเครือข่ายนะคะเป็นอาชีพก็คือเริ่มทำตั้งแต่ปีสี่หกนะคะก็ทำมาเรื่อยๆเป็นอาชีพเลยค่ะ
โอ้โห ครับ เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วอะเนาะ อา
ค่ะ
แล้วมีใครเป็น เป็นผู้แนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจ พีเอส เค ครับ
ค่ะบริษัท พี เอส เค ของเรานะคะผู้ที่แนะนำให้รู้จักธุรกิจดีๆนี่ก็คือท่านอาจารย์ชเวงชกันศิลป์นะคะแล้วก็
ครับ
คุณบุญเรือนกลิ่นสุคนค่ะต้องยอมรับสองท่านที่สุดยอดจริงๆนะคะท่านไปอยู่ที่ไหนก็คือต้องเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งเท่านั้นเพราะนั้นเราไม่ได้คิดยากเลย
ครับ ครับ อ๋อครับ
ถ้าท่านชเวงเชิญไปไหนไปกันค่ะก็ทีมเราเนี่ยก็คือถ้าจะทำก็คือทำด้วยกันลุยด้วยกันนะคะสไตล์ของเราจะเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ แสดงว่าพี่มี มีชัยกับพี่เดือนเพ็ญเนี่ย ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ชเวง ซึ่งบอกตรงๆว่าท่านก็ทำธุรกิจเครือข่ายกันมาก่อน ถ้าอาจารย์ชเวงเนี่ย ถ้ามาทำธุรกิจกับ พี เอส เค ก็เชิญพี่เดือนเพ็ญกับพี่มีชัยเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจ พี เอส เค แล้วก็ร่วมมือกันทำ อันนี้แหละจะเป็นคำถามต่อมาว่า
ใช่
เอ๊ะ พิชิตทุกโปรโมชั่น ทีมอุดรมีรายได้ ผมต้องยอมรับตอนนี้แรงมากๆ มีวิธีการยังไงครับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะฮะ
คือจริงๆแล้ววิธีการของแต่ละทีมนะคะก็จะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับดิฉันก็จะมีวิธีการของทีมเรานะคะคือทีมเราเนี่ยอย่างน้อยคือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงโควิดเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะจัดประชุมอะไรก็จะลำบากนะคะเพราะนั้นวิธีการของเราคือเราจะเซตเป็นระบบนะคะเซตทีมเป็นระบบแล้วก็ให้ทำเป็นออนไลน์มีอะไรก็โทรหากันโทรกันนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนกลุ่มลงพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือเรื่องอะไรต่างๆโรคระบาดต่างๆมีเยอะแยะก็
ครับ ครับ
จะมีเซตเป็นทีมนะคะให้ลงพื้นที่มีเรื่องราวแบบไหน
อืม
โทรคุยกันมีตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนเรามีเครื่องมือช่วยให้สำเร็จอยู่แล้วนะคะไม่ว่าที่ผ่านมานะคะ
ครับ
พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ของเราเนี่ยมีผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีคนที่ใช้ได้ดีจริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้สื่อออนไลน์ตรงนี้นะคะแนะนำให้เขาได้ทราบได้เข้าใจมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ
อืม ครับ ก็แสดงสรุปว่าพี่เดือนเพ็ญบอกว่าช่วงสถานการณ์แบบเนี้ยเราก็ยังสามารถทำธุรกิจได้ แต่เราต้องมีการที่มาประชุมกัน อาจจะใช้โทรศัพท์แทน สื่อออนไลน์แทน
ถูกต้องค่ะ
เครื่องมือที่บริษัทมี
ค่ะ
เคสต่างๆเนี่ยอยู่ในไลน์อะไรสามารถจับไปให้สมาชิกหรือผู้นำหรือลูกทีมได้
ใช่ ต้องใช่ลดระยะเวลาเราด้วย
อาแสดงว่า แสดงว่าทีมงานของพี่เดือนเพ็ญเนี่ยรู้จักใช้ประโยชน์ในข้อมูลที่บริษัทมีให้นะ แล้วก็ไปกระจายกันใช้ อา
ค่ะ
แล้วสอบถามหน่อยว่า เคล็ดลับทำยังไงอะให้ทีมงานหรือทีมของพี่เดือนเพ็ญเนี่ย ทีมอุดรเนี่ย สามารถพิชิตโปรโมชั่นได้ โอ้โห ผมบอกว่าล่าสุดที่วันที่สี่เดือนสี่นะ รับทองคำกันไป เดี๋ยวก็รับ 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 โอ้ย ขึ้นเวทีกันเยอะแยะมากมายนะครับ บอกเคล็ดลับให้หน่อยครับ เป็นเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องพีเอส
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะคือสำหรับทีมเราเนี่ยคือระบบสำคัญค่ะ
เคเรา
ทุกคนต้องเดินตามระบบ
ครับ
นะแล้วทุกคนต้องมีเป้าหมายต้องดูเป้าหมายของแต่ละคนเพราะบางคนเนี่ยเป้าหมายจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
บางคนตัดสินใจสำเร็จ
ครับ
คิดใหญ่ใช่ไหมคะได้รถ
อืมครับผม
ได้บ้านได้ทองได้นู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูแลกลุ่มนี้เป็นพิเศษเพราะอะไรคะเพราะเขาต้องทำงานหนักมากกว่าที่จะได้ตรงนี้อาจารย์ใช่แต่สำหรับกลุ่มที่อาจจะมีรายได้ประจำอาจจะมีรายได้
ครับ ครับ ครับ
พิเศษอย่างนี้นะคะ
ครับ
เราก็จะเชิญมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเราคุยกันว่าวิธีการของเขาเขามีเวลาประมาณสัก
อื ม
สองถึงสาม ชั่วโมงเขาสามารถที่จะมีรายได้อย่างไร
อืม
ลองให้เขาลองตั้งเป้าหมายของเขามานะคะอันนั้นก็คือเราเซตระบบกัน
ครับ
ส่วนอีกแบบนึงก็คือจะมีเครื่องมือค่ะเครื่องมือของเราก็มีเยอะแยะอย่างที่แนะนำนะคะก็จะมีอย่างเช่นท่านอาจารย์
ครับ ครับ
ชเวงนะคะท่านก็จะมีสื่อหลายอย่างนะคะให้เราอย่างเช่นในตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ครับ ครับ
คลอโรฟิลนะคะคลอโรฟิลของเราก็ใช้ดีอยู่แล้วเครื่องมือของท่านก็คือท่านก็จะมีสื่อนะคะส่งมาให้เราว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้เป็นไงนู่นนะก็จะเป็นสื่อให้เรานะคะก็จะเป็นแบบนั้นส่วนในภาคเกษตรนะคะในภาคเกษตรต้องยอมรับว่าเราต้องมีพื้นที่จริงลุยหนักจริงๆเพราะฉะนั้นเครื่องมืออย่างที่ดิฉันแนะนำว่าก็มีสื่อออนไลน์
ครับ อืม ครับผม ครับ ครับ
นะช่วยกันด้วยได้ด้วยแล้วก็จะมีกลุ่ม
ครับ
ที่เป็นภาคเกษตรเนี่ยเขาก็จะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราพอใช้ดีแล้วแนะนำบอกต่อเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นผลทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จและที่สำคัญลำดับที่สามก็คือต้องทำซ้ำค่ะกระบวนการของเรานอกจากเรามีระบบมีเครื่องมือแล้วเราต้องมีวิธีการทำซ้ำทุกๆคนต้องทำซ้ำทำเหมือนกันทำซ้ำๆแต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหน
อืมครับ ครับ
อะไรอย่างนี้นะคะ
อืมครับโอ้โฮ
ก็จะ ชี้ช่องว่าจบจุดในแต่ละทีมละคนไปให้เขาได้สำเร็จนะตามเป้าหมายที่เขาได้วางแผนไว้
อืม ครับ ก็สรุปอย่างงี้ว่า ทางพี่เดือนเพ็ญนะครับ บริหารทีมอย่างงี้เลย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข้อมูลในการที่ผู้นำทาง พีเอสเค ไปใช้ได้ ลูกทีมแต่ละคนบางคนทำงานประจำ บางคนทำงานแบบพาร์ตไทม์ บางคนมีเป้าหมายอย่างงี้ ๆ ๆ พยายามแบ่งแต่ละคนแล้วก็จัดสรร
ค่ะ
ให้แต่ละคนมีศักยภาพ ทำตรงนั้น ทำตรงนี้ หรือมอบอะไรให้ต่าง ๆ ให้ ไม่ได้ว่าอยู่ดี ๆ ให้เอามาทั้งหมดแล้วมาทำเหมือนกัน แต่ว่า พยายามที่จะซอยแบ่งเนาะ คนนี้ถนัดแบบนี้
ค่ะ
คนนั้นถนัดแบบนั้น แล้วที่สำคัญพี่เดือนเพ็ญพูดว่า
ใช่
ทำซ้ำ ๆสำคัญมาก
ค่ะ
ทำซ้ำ ๆ ทำบ่อย ๆ กระบวนการแบบนี้นะครับ แล้วก็สอบถามหน่อยที่ผ่านมาทำธุรกิจกับ พีเอสเค ได้รับอะไรไปแล้วบ้างครับ
ค่ะ ก็ ดิฉันนะก็ ส่งเสริมทีมงานนะคะอย่างเช่น
ครับ
ที่ผ่านมานะคะซ้อหน่อยได้ทองเก้าบาทล่าสุดก็ได้เสื้อแล้วก็ได้ทองเพิ่มขึ้นอีกสองบาท
ครับ ครับ ครับ
นะคะส่วนท่านอาจารย์ชเวงเราก็ส่งเสริมกันเป็นทีมนะคะท่านก็ได้
ครับผม ครับ
รับโปรโมชั่นก็คือรถเบนซ์นะคะคันงามคันหรูนะเนี่ยก็คือวิธีการส่งเสริมนะคะคือเราจะส่งเสริมทีมไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเราที่ได้ก่อนนะคะอ่า upline ได้
ครับ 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 อืม ครับผม
downline ได้ช่วยกันในจังหวะที่เรามาถึงนะคะเป็นจังหวะช่วงที่เรามาถึงทีมงานเริ่มปรับขบวนท่าได้มีผลิตภัณฑ์เริ่มไปใช้ดีทุกคนใช้ดีหมดทุกคนเลย
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้เริ่มแล้วเราวางแผนยังไงบริษัทเขามีเป้าหมายให้เรานะคะเป้าว่ายังไงรถ
อืม
เอ็ม จี ห้า นะคะซึ่งเป็นรถที่ออกใหม่เลยนะตอนนี้ก็จองกันแบบโอ้โหสะบัดนันเลย
ครับ อื้อฮือ
สะบัดนันเลยคือจองกันเยอะมากนะคะ
ครับ
เอ็ม จี ห้า ก็ถือว่าสวยงามคันหนึ่งนะคะ
ครับ
ท่านประธานกิติรัตน์เพชรศรีแก้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนะคะท่านประธานจริงๆนะคะที่มอบโอกาสดีๆนี้ให้ดิฉันค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ชเวงนะคะแล้วก็ท่านบุญเรือนกิจสกลขอบคุณ
ครับ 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 ครับ
ทีมงานทุกๆคนที่ช่วยผลักดัน
ครับ
ให้เกิด
ครับ
งานเป็นรูปธรรมจนดิฉันประสบความสำเร็จนะคะได้รถหนึ่งคันนะคะเป็นรถป้ายแดงนะคะซื้อสดค่ะ
ครับ ซื้อสดครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เดือนเพ็ญกับพี่มีชัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ได้รับรถ เอ็ม จี ป้ายแดงนะครับ สี สีอะไรนะครับคุณพี่ครับ
สีสีอะไรคะ
สีเทาเกย์ครับ
สีเกรค่ะ
สีเทาเกรย์ โอ้โฮ เป็นสีที่แบบ ผมว่าดูดีนะ ดูดีมีฐานะนะครับ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วย บอกแล้วธุรกิจ พีเอสเค ทำจริงได้จริงแน่นอน ก็เป้าหมายของพี่เดือนเพ็ญกับพี่มีชัยครับ บอกหน่อยว่าเป้าหมายกับ
ค่ะ
พีเอสเค เนี่ยต้องการอะไรจาก พีเอสเค ครับ เชิญครับ
ในในเป้าหมายของผมเองนะครับกับทีมงานกับทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
เป้าหมายตรงนี้ก็คือตัวเราเองสำเร็จทีมงานต้องสำเร็จเราจะเดินไปพร้อมกันสำเร็จด้วยพร้อมๆกันครับ
ครับ อืม อ๋อ ไปพร้อม ๆ กัน สำเร็จพร้อม ๆ กันครับ เชิญพี่เดือนเพ็ญครับ เป้าหมาย
ค่ะ เป้าหมายของเรานะคะอย่างที่นอกเหนือจากทางท่านผอ.พิชัยนะคะบอกว่าอยากจะให้ทีมเราทีมงานเราทุกๆคนที่ตัดสินใจสำเร็จแล้วก็เอาใจมาก่อนเพราะว่ากันเลยนะคะอยากสำเร็จแบบไหนบอกมาเรามีแพทย์อยู่แล้วก็ต้องฝึกนะคะนั่นก็คือความสำเร็จของแต่ละคนนะคะเราจะสานต่อเพื่อที่จะให้ทุกคนสำเร็จได้ในทีมงานของเราค่ะแล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะก็คือเป้าหมายก็คืออยากจะให้ทีมงานแล้วก็พวกเราเนี่ยได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศและในขณะที่เราท่องเที่ยวต่างประเทศทุกคนต้อง
ครับ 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 อืม ไปเที่ยวกัน
passive life ค่ะหมายถึงว่าทุกคนไปเที่ยวยังมีเงินเข้ากระเป๋าเรานะคะมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งในธุรกิจ
อืม ครับ ครับ
พี เอส เค สองศูนย์ห้า ของเราค่ะ
ครับ โอ้โฮ ยอดเยี่ยมมากนะครับ นี่คือเป้าหมายนะครับ ส่งต่อทีมงานให้ทีมงานสำเร็จ ถ้าทีมงานสำเร็จตัวเราก็สำเร็จ ที่สำคัญสุดท้ายครับ ในสถานการณ์โควิดเช่นนี้ การทำงานอาชีพต่างๆ ค่อนข้างที่จะลำบากนะ ผมขอให้ท่านผอ.มีชัยนะครับ หรือและพี่เดือนเพ็ญด้วยนะครับ กล่าวให้กำลังใจพี่น้อง เอ่อ ประชาชนชาวไทยเราหน่อยว่า เราจะเดินฝ่าฟันวิกฤตอย่างนี้ไปได้อย่างไร ให้ตัวเราเองสามารถอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะครับ เชิญครับ
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า และช่วงนี้ครับระบาดไปทั้งที่นะครับ
ครับ
ทำให้คนทั่วไปตกงานรายได้หดหายการกินอยู่ลำบากแม้กระทั่ง
ครับ
การดำรงชีพต่างๆซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราทุกคนนะครับในพื้นที่ของเราในประเทศไทยเราเนี่ย ก็ก็หนีไม่พ้นหรอกครับในเรื่องของการทำเกษตร
ครับ
ถึงแม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บณปัจจุบันนี้แต่การเกษตรไม่ได้หยุดเลยนะครับ
อืม ครับ
ไม่ได้หยุด
อืมครับ
ทำแม้แต่นิดเดียวก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมองเห็นว่าถึงแม้จะมีโรคภัยไข้เจ็บมีโรค โควิด สิบเก้า แต่การทำงานการทำธุรกิจ
ครับ
ซึ่งจะต่อยอด ทำให้คนที่ตกงานเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้ต่อไป และก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนไทยทุกๆท่านนะครับ
อืม ครับ ครับ
อย่าท้อถอยแม้จะมีอุปสรรค มีโรคภัยไข้เจ็บที่เราต้องเผชิญเพราะฉะนั้นแล้วว่า ในนามของทีมงานอุดรธานีของเรา พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ อยู่รอดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองนะครับผม
ครับ และพี่เดือนเพ็ญล่ะครับ
ค่ะนอกเหนือจากทางท่านผอ.มีชัยนะคะได้กล่าวไปแล้วนั้นนะคะดิฉันก็ขอให้ให้กำลังใจทุกๆท่านนะก็เป็นกำลังใจเช่นกันนะแล้วก็สำหรับท่านไหน ที่ได้ฟังเราแล้วมีความสนใจที่อยากจะสอบถามเอ๊ะ พี เอส เค เป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นนะคะเราอยากจะ ชี้แจงให้ท่านทราบว่านะคะ พี เอส เค ของเราครบเครื่องทุกอย่างนะคะมีทั้งทางด้านเกษตรมีทั้งสุขภาพมีทั้งความสวยความงามเพราะฉะนั้นถ้าท่านเดินเข้ามาเยี่ยมชม พี เอส เค ของเราท่านจะเห็นว่าบริษัทของเราเป็นพี่เป็นน้องนะคะและโดยเฉพาะท่านกิจรัตน์เพชรศรีกิจแก้วซึ่งเป็น ซี อี โอ ของเรานะคะท่านเป็นแม่ทีมมา
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะเข้าใจในงานทุกๆอย่างที่เราทำมีอะไรคุยกันได้ปรึกษากันได้
อืม ครับ
เป็นเสมือนครอบครัวแล้วท่านเชื่อว่าความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อกันได้เรามองว่าจุดนี้สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะท่านใดสนใจนะคะเชิญมาที่
ครับ ครับ
เซ็นเตอร์บิ๊กซีอุดรธานีก็ได้ หรือ
ครับ
ที่ บริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ซึ่งตั้งอยู่ที่ อำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์นะคะท่านสามารถที่จะเดินเข้าไปเยี่ยมชมนะคะทุกๆท่านให้คำปรึกษานะคะโดยโดยเฉพาะท่านอาจารย์ตีนะคะก็ตีน่ารักมากๆนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านจริงๆนะคะ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
สามารถ ช่วยดิฉันได้เยอะมากเลยในด้านสื่อต่างๆนะคะ
ครับ ครับครับ
ในสื่ออะไรที่ช่วยตอบโจทย์ได้นู่นนี่นั่นสุดยอดมากเลยแล้วบริษัทของเราก็ยังมีที่ปรึกษานะคะเออหลายๆอย่างนะคะแล้วก็
ยินดีครับ ครับ ครับ ครับ
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราก็มี ทีมงานมีชุดทำงานของท่านนะคะของบริษัทนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นท่านใช่ใช่
ครับ ธีรทัศน์นะครับ ครับ
ท่านก็เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการผลิตนะคะตรงส่วนของภาคเกษตรเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต่อยอดและพัฒนาต่อเนื่องได้นะดิฉันมั่นใจว่าถ้าเดินเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนขอเชิญชวนนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ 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 โอ้โฮ นี่แหละครับคือผู้นำอย่างแท้จริง เขาบอกว่าผู้สำเร็จชัดเจนเสมอ สองท่านนี้ไม่ว่าจะเป็นผอ.มีชัย และก็พี่เดือนเพ็ญพุ่มเกาะนะครับ วันนี้สละเวลามาให้สัมภาษณ์ ให้ข้อมูลดีๆ ให้แนวคิดวิธีการดีๆ ให้ผู้นำ พี เอส เค ของเรานะครับ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์มากๆ ในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ ยังไงขอขอบคุณท่านผอ.มีชัย และก็พี่เดือนเพ็ญพุ่มเกาะมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โอเคครับ โอ้โห วันนี้ขอบคุณท่านผู้นำทั้งสองท่าน ผู้นำอีสานของเรานะครับ ท่านผอ.มีชัย แล้วก็พี่เดือนเพ็ญพุ่มเกาะนะครับ เห็นไหมครับ ครอบครัวนี้สามีก็มีอาชีพ แล้วก็ดูแลครอบครัว และส่วนภรรยาเนี่ยก็ทำงานธุรกิจเครือข่าย แล้วก็บริหารสอดคล้องกัน จนทำให้ธุรกิจเติบโตขึ้นมา เป้าหมายของท่านอย่างที่บอกครับ บอกว่าอยากจะส่งต่อความสำเร็จให้แก่ทีมงาน คือโดยที่ไม่ได้คิดตัวเองนะว่าตัวเองจะต้องสำเร็จ แต่ขอให้ทีมงานสำเร็จก่อน เพราะธุรกิจเครือข่าย ถ้าสร้างให้ทีมงานสำเร็จ ตัวเราเองก็จะสำเร็จด้วย คือแบ่งปันความสุขให้กัน วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ รายการรวยสวนกระแส พบกันใหม่เวลา สองทุ่มทุกวันพุธ ขอบคุณและสวัสดีครับ